สวัสดีครับผมอาจารย์ดร.สุรัตน์ หงส์12หัวหน้าสำนักวิชาการวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ สังกัดสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับสำนักวิชาของเรานะครับจะมีการเรียนการสอนระดับบัณฑิตศึกษาหลักสูตรนานาชาตินะครับมีทั้งหมดอยู่ 4 หลักสูตร จะแบ่งเป็นปริญญาโท 2 หลักสูตร แล้วก็ปริญญาเอก 2 หลักสูตรครับสำหรับปริญญาโท หลักสูตรที่ 1 ก็คือเรียนแบบมี coursework นะครับแล้วก็ทำ thesis ไปด้วยสำหรับนักศึกษาปริญญาตรีนะครับที่สำเร็จการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนะครับถ้าสนใจมาเรียนกับเราได้ หลักสูตรที่2นะครับเป็นหลักสูตรสำหรับการทำวิทยานิพนธ์อย่างเดียวนะครับสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านการวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพมาแล้ว แล้วก็มีผลการเรียนระดับปริญญาตรีที่ ดีนะครับแล้วก็สำหรับ 2 หลักสูตรเป็นหลักสูตร ปริญญาเอกนะครับหลักสูตรที่ 1 ก็คือปริญญาเอก 3 ปีนะครับเป็นหลักสูตรที่ต่อเนื่องมาจากการจบปริญญาโทแล้วและมาเรียนปริญญาเอกนะครับซึ่งตัวนี้จะใช้เวลาทั้งสิ้น 3 ปีนะครับทำ thesis อย่างเดียวด้วยนะครับและอีกสูตรหนึ่งก็คือหลักสูตรปริญญาเอก 5 ปีนะครับสำหรับ ผู้ที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับมีผลการเรียนเฉลี่ยอยู่ที่ 3.5 ขึ้นไปและยังไม่มีประสบการณ์ในการทำวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ
ค่ะก็บรรยากาศที่นี่นะคะก็การเรียนสนุกมากเลยค่ะเพราะว่าเรามีเพื่อนจากต่างประเทศด้วยค่ะเวลาเรียนเราก็จะได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันแล้วก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารกันก็เป็นการฝึกภาษาไปในตัวค่ะ
And now I'm the PhD student in Chiang Mai University. I think it's a good opportunity for us to explore the knowledge, and then we have the opportunity to have the presentation. We could improve myself and express.
ได้เจอกับสังคมใหม่ๆครับได้เจอกับอาจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่างๆอย่างเงี้ยครับผมอาจารย์ก็จะคอยให้ความรู้แนะนำแนวทางเพื่อที่สมมุติเราจะเอาไปใช้ในงานวิจัยของเราอย่างเงี้ยครับผม
ตัวอาจารย์แล้วก็ตัวบรรยากาศในห้องเรียนแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่เราเรียนร่วมกันแล้วก็มีตัวอย่างที่เป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องในเนื้อหาวิชาเรียนที่เป็นห้องปฏิบัติการจริง หรือโครงการวิจัยจริงที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไป observe แล้วเข้าไปดูได้ทำให้เราเรียนรู้เนื้อหา แล้วก็ มีความเข้าใจในเนื้อหาด้านนั้นๆ มากขึ้นครับ
การเรียนของที่เนี่ยก็คือมีความเป็นกันเองครับก็คือสามารถพูดคุยสอบถามกันได้แบบตามสะดวกตามสบายเลยครับ
สำหรับผู้ที่สนใจนะครับเราก็มีเว็บไซต์ของเรานะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ shsr.rihet.cmu.ac.th ครับหรือว่าเข้าไปกดใน Facebook Fanpage ของเรานะครับเป็น SHSR RIHED ครับผม Okay, so our program have the master and PhD program. If you want to study with us, warm welcome to have you here in our school.